สวัสดีค่ะ Ai Tzubaki จาก Tzubaki Channel เองอ่ะหวังว่าไมค์คงไม่ช็อตนะ เพราะไมค์ชอบช็อตอะช็อตได้ช็อตดีจริงๆ ก็วันนี้ก็มาเล่นเกมเอ่อภาษาอังกฤษของคุณเหมือนประเทศไหนมากกว่ากัน คะแนนน้อยไปทาง British คะแนนมากไปทางอเมริกันอ่า อืม ยังไงดีเนี่ย อืม เริ่มเล่นดีกว่า ไม่พูดมากละ <laughs> แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราไปทางไหนก็ อะไรอะวิตามินใช่ไหมก็วิตามินไงเออ คุณเรียกห้องน้ำนี้ว่า เออ toilet toilet หรือ restroom วะเอ้ย ลืม toilet เนาะปกติขอครูไปห้องน้ำ teacher may I come เอ้ย ไม่ใช่ may I come may I go to toilet please เออ <laughs> แล้วก็เมาอีกแล้ว อืม อันนี้อ่านว่า status สีของคุณก็ color H หรือ H วะ ปกติใช้ H เออ H จะง่ายกว่าเนาะอืม เพราะว่าเดี๋ยวมันไปตรงกับตัว S กับ H <laughs> งง งง งงแล้ว โอเค แล้วไปดีกว่า ฟิวแหมมันบอกว่า British ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเย่เราไปทางอังกฤษนะคะก็ไม่มีอะไรมากแค่มาเล่นแก้เบื่อก็บายบุย